รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ฉันคิดถึงเธอ ฉันนอนละเมอ แล้วฉันก็ได้เจอเจ้าหลอดไฟบนหัวไง เธอคือประกายความอย่างรู้ คือของกำนันจากสวรรค์ ส่งมาให้ฉันได้สร้างมัน ให้เป็นรางวัลของขวัญให้โลกรู้ สมรภูมิไอเดีย
เวทีแห่งนี้ได้เปิดโอกาสให้กับเหล่านักประดิษฐ์มากมายจากทั่วทุกสารทิศ
พวกเราทีมคอสเวอร์
ต่างเดินทางมาเพื่อช่วงชิงความเป็นสุดยอดของวงการนักประดิษฐ์ไทย
ว่างานของคุณมันยังไม่จบอ่ะ
ออกซิเจนเนี่ยช่วยให้ไฟติดแต่ไม่ได้ติดไฟ and therefore
และได้พิสูจน์ตัวเองต่อหน้าคนไทยทั้งประเทศ
จะซื้อหรือไม่ซื้อครับ
จะมีสิ่งประดิษฐ์อะไรบ้างนั้นห้ามพลาด
สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่รายการสมรภูมิไอเดีย
สวัสดีครับ
Thailand Inventors ค่ะ
เย
แน่นอนนะคะ
้
เวทีแห่งนี้เป็นเวทีสำหรับนักประดิษฐ์ นักคิดและคนรุ่นใหม่ในการมาประลองไอเดียกันค่ะ
ครับผมและที่สำคัญนักประดิษฐ์ทุกท่านก็จะได้ความรู้และประสบการณ์จากกูรูทั้ง 3 ท่านที่ได้ชื่อว่าโหดที่สุดในวงการนั่นก็คือดร.ชิดพี่ดุ๊กและพี่ปอครั
โอ้ เย
บ
้
โดยกติกาการแข่งขันในปีนี้นั้นจะแบ่งออกเป็น 4 รอบ รอบแรก Plan ผู้เข้าแข่งขันจะต้องนำเสนอไอเดียแนวคิดพร้อมภาพร่างของกลไกสิ่งประดิษฐ์ต่อหน้าคณะกูรูทั้ง 3 ท่าน โดยทีมที่ได้รับสิทธิ์ซื้อไอเดียจากคณะกรรมการ 2 ท่านขึ้นไปถือว่าผ่าน สำหรับนวัตกรรมที่ผ่านการแข่งขันเข้าสู่รอบสุดท้ายจนเป็นผู้ชนะจะได้รับทุนการศึกษา 100,000 บาทพร้อมถ้วยรางวัลเกียรติยศจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี อันดับที่ 2 จะได้รับทุนการศึกษา 50,000 บาท และอันดับที่ 3 จะได้รับทุนการศึกษา 30,000 บาท สนับสนุนทุนการศึกษาโดยองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ และนักประดิษฐ์ทีมแรกของวันนี้นั้นเรียกว่าเป็นนักประดิษฐ์รุ่นใหญ่ที่มาพร้อมกับความมั่นใจเพราะนวัตกรรมของพวกเขานั้นได้ผ่านการพัฒนาต่อยอดมาอย่างไม่หยุดยั้งกับชุดผลิตแก๊สชีวภาพแบบแห้งจากจังหวัดสงขลา
โครงการของเรานะคะเริ่มตั้งแต่ปีพ.ศ. 2554 ในขณะนั้นจะเป็นการผลิตการหมักแบบเปียกนะคะก๊าซที่ผลิตได้นะคะก็ค่อนข้างที่จะผลิตได้น้อยค่ะทำให้ในปีถัดมานะคะปี 2555 ค่ะเราก็ได้มีการศึกษาเพิ่มเติมแล้วเราก็พบว่านะคะการผลิตก๊าซชีวภาพแบบแห้งค่ะจะมีประสิทธิภาพมากกว่าแบบเปียกทำให้ในปีต่อมานะคะปี 2557 ค่ะพวกเราก็มีการพัฒนาแล้วก็มีการแยกระบบถังอย่างชัดเจนนะคะในปีนี้นะคะปีพ.ศ. 2560 ทางกลุ่มของเราก็ได้มีการปรับเปลี่ยนอุปกรณ์ของพวกเรานะคะแล้วก็ออกแบบระบบใหม่ขึ้นมาค่ะ
ซึ่งไอเดียของชุดผลิตแก๊สชีวภาพแบบแห้งนั้น ก็คือการแบ่งอุปกรณ์ออกเป็น 2 ส่วนครับ ได้แก่ถังดักไขมันและหมักกรดจากน้ำทิ้ง จากนั้นจึงป้อนเข้าสู่ถังถัดมา คือถังหมักแก๊สจากมูลสัตว์และเศษอาหาร โดยกรดที่หมักไว้จะทำปฏิกิริยากับแก๊สชีวภาพสำหรับใช้เป็นเชื้อเพลิงประกอบอาหารในครัวเรือนนั่นเองครับ
แต่อยากให้ทางท่านผู้ชมทางบ้านเนี่ยเห็นการพัฒนาของทีมนี้นะฮะ เพราะว่าเขาไม่ใช่เดี๋ยวดาวทำขึ้นมานะเขาทำมา
ปี 54
5-6 ปีแล้วเขามีการพัฒนาและเติมต่อยอดไปเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
เนี่ยนี่คือลักษณะของการพัฒนาทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี
จะซื้อหรือไม่ซื้ออยู่ที่กูรูทั้ง 3 ท่านค่ะ
สองท่านพอว่าเราซื้อก่อนแล้วกัน
ดรซื้อแล้ว เอาแล้ว
ยังไงล่ะ
ทำไงทำนี้ได้ไงทำนี้ได้ไงทำนี้ได้ไง
ไม่ต้องนับเลยได้ไหมอ่ะซื้อตามเลยแล้วกันนะ ซื้อเลย
ทำนี้ได้ไง
ถือเป็นไอเดียที่ zero waste แบบนี้ก็โดนใจกูรูทั้ง 3 ท่านจนต้องกดไฟซื้อผ่านเข้าไปรอในรอบถัดไปล่ะครับ แต่ว่าจากไอเดียจะนำไปต่อยอดได้สำเร็จหรือเปล่า ต้องติดตามกันต่อครับ และทีมต่อไปนั้นเป็น 3 หนุ่มจากพิษณุโลกที่เขามาเพื่อแก้ปัญหาการแกะเมล็ดข้าวโพด กับไอเดียเครื่องแกะเมล็ดข้าวโพดครับ
ในปัจจุบันการแกะเมล็ดข้าวโพดนั้นมีการใช้มือแกะกับการใช้มีดฝาน แต่ในการใช้มือแกะนั้นใช้เวลานานครับ และในการใช้มีดฝานทำให้เมล็ดข้าวโพดที่ติดกัน ในการฝานหนึ่งครั้งทำให้เม็ดต่อไปอาจจะโดนปลายมีดทำให้เม็ดไม่สวย แต่เครื่องของผมใช้การทำงานแบบ นำฝักข้าวโพดไปแล้วก็หมุน ซึ่งใบมีดของผมจะทำให้เมล็ดข้าวโพดออกมาได้สมบูรณ์แบบและเต็มเม็ดที่สุดครับ เครื่องแกะเมล็ดของผมที่เห็นมีมีดด้วย ผมได้ใส่ว่าจะทำยังไง ให้เครื่องแกะเมล็ดข้าวโพดไม่สามารถแกะเมล็ดข้าวโพดได้เพียงอย่างเดียว สามารถหั่นผักหรือว่าเหมาะสำหรับงานในครัวก็ได้
ใส่ข้าวโพดไว้ตรงไหนครับ
ขออนุญาตนะครับ
ครับ
นี่ครับใส่ข้าวโพดเราจะใส่ไปในช่วงนี้ครับ แล้วใบมีดจะอยู่ในป้อมนี้ครับ
อันนี้หมายถึงข้าวโพดที่สุกแล้วใช่ไหม
ข้าวโพดดิบก็ได้สุกก็ได้ใช้วิธีเดียวกันเลยครับ
ครับ
แต่คนที่สงสัยจริงๆ ก็คงจะเป็นดรชิดเนี่ยแหละครับ ถึงกับเอาแว่นขยายมาส่องกลไกดูกันเลยทีเดียว เพราะดรชิดก็คงติดใจเรื่องกลไกของใบมีดที่น่าจะต้องปรับปรุง
เครื่องหนูใหญ่ไป ถ้าถามพี่นะ พี่ไม่ชอบ ถ้าเกิดใช้ในครัวเรือนนะคะ
นั่นพี่ปอไม่ซื้อแล้วนะ ตอนเนี้ยอยู่ที่ด็อกเตอร์ต้องซื้อ แล้วพี่ดุ๊กก็ต้องซื้อด้วย
กดครับ
ยังไม่ซื้อ
อาจจะเพราะเตรียมความพร้อมมาไม่ดีพอทำให้พวกเขายังไม่สามารถพิชิตใจกูรูของเราได้ ซึ่งหลาย ๆ ทีมเองก็ใช้เวลาพลาดไปอย่างน่าเสียดาย อย่างเช่นทีมนี้ เครื่องฟอกอากาศแบบพกพา
ใช้ได้ทั้งระบบไฟฟ้า 220 AC และ 12 โวลต์ DC ครับ
เครื่องฟอกอากาศนี้นะคะก็คือจะมีพัดลมระบายอากาศซึ่งสามารถปรับระดับได้นะคะว่า ระดับ 1 2 3 นะคะจากไฟ 220 โวลต์ AC นะคะเข้ามาก็คือจะผ่านตัวอะแดปเตอร์คือแปลงจาก 220 โวลต์มาเป็น 12 โวลต์ DC
หมด
นะคะ
หมดเวลานะครับ
เวลาแล้วอาจา รย์
คือจริงๆเนี่ยที่บอกอยากจะให้อธิบายว่าหลักการไงหลักการไม่ใช่ component หลักการก็น่าจะพูดในลักษณะที่ว่าในกรณีที่ฝุ่นเนี่ยชิ้นใหญ่เนี่ยเธอใช้แผ่นกรองถูกป่ะ
ค่ะ ค่ะ
นะเมื่อแผ่นกรองนี้ตันเธอก็เช็คความแตกต่างระหว่างความดันหน้าหลังก็บอกว่ามันตันแล้ว ส่วนอะไรที่เล็กอย่างนี้มันกรองไม่ได้ เธอก็ใช้ UV ฆ่า
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมแต่ถึงแม้
ใช่ค่ะ
UV ฆ่ามันก็มีซากศพของแบคทีเรียที่ตายเธอไม่ได้กรองใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ตัวนี้มันก็กลายเป็นฝุ่นในตัวมันเอง เพราะฉะนั้นในขั้นสุดท้ายเนี่ยมันต้องมีตัว magnetic ตัวหนึ่งเธอมี magnetic ป่ะ
อ๋ออีกชั้นหนึ่ง
ต้องยอมรับดรชิดจริง ๆ ครับ ขนาดฟังแค่ส่วนประกอบของสิ่งประดิษฐ์ก็เข้าใจหลักการทำงานของเครื่องฟอกอากาศแบบพกพาเครื่องนี้แล้ว
ประเด็นหนึ่งที่จะต้องพูดเรื่อง technical spec ก็คือว่าเนื่องจากพกพาเนี่ยพัดลมที่ใช้เนี่ยขนาด flow เท่าไหร่
ยังไม่ทดลองตรงนี้แค่แต่ว่าไอ้จำนวน dimension ของพัดลมนี่ก็แค่1นิ้วค่ะปองปุ๊บ
คนเขานึกว่าดรชิดเนี่ยเจ้าพ่อหุ่นยนต์จริงๆแล้วเนี่ยผมออกแบบระบบแอร์ตึกในกรุงเทพเนี่ย50
ปรับค่ะ
กว่าตึก
อืม
ในระบบแอร์ตึกแอร์ในกรุงเทพเนี่ยต้องใช้พัดลมหอยโข่งเพื่อสร้างความดัน เพราะถ้าพัดลมไม่ใช่พัดลมหอยโข่งเนี่ย centrifugal fan เนี่ยเราไม่สามารถมี pressure เนี่ย run พัดลมตามท่อได้ คือว่าเนื่องจากอาจารย์เป็นพกพา
ค่ะ
ผลของการพกพาต้องทำตัวเล็ก
ค่ะถูกต้องค่ะ
พอตัวเล็กพัดลมก็ต้องตัวเล็ก
ค่ะ
พอพัดลมตัวเล็กอาจารย์ก็มี ฟิลเตอร์ พอมีฟิลเตอร์ไอ้พัดลมตัวเล็กมันก็ดูดลมผ่านฟิลเตอร์ไม่ได้ นะ พอพัดลมตัวเล็กเราจะใช้เป็น centrifugal หรือเป็นพัดลมกรงกระรอก มันก็ต้องใหญ่ขึ้นหน่อย นะมันก็พกพาลำบาก ตรงนี้ก็คือประเด็นที่ถ้าสมมติว่าจะอธิบายว่าสิ่งประดิษฐ์นี้เนี่ยแตกต่างจากชาวบ้านเนี่ย ก็ตรงที่ว่าเล็กด้วยมีลมออกด้วย แล้วก็สามารถที่จะกรองฝุ่นได้ด้วย แต่ตอนนี้ในเชิงทฤษฎีฟังแล้วเนี่ยมันตัดสินตรงนี้ไม่ได้ไงว่าเอ๊ะมันทำไปมันเกิดสิ่งมหัศจรรย์อะไร เพราะว่าอย่างที่ผมรู้ว่า1 บวก 1ต้องเป็น2ไง
ไม่ว่ายังไงดรชิดก็สงสัยในเรื่องของกำลังลม แล้วแบบนี้ผลตัดสินจะเป็นยังไงล่ะครับเนี่ย
ซื้อหรือไม่ซื้อครับ
ก็ยังไม่
ยังไม่ซื้อนะครับ
อาจจะเพราะยังไม่สามารถอธิบายให้กูรูของเราเข้าใจได้ วันนี้กูรูของเราจึงตัดสินใจไม่ซื้อก่อนครับ ไม่แน่ว่ากลับมาคราวหน้าอาจจะมาพร้อมกับไอเดียที่เป็นรูปร่างแล้ว ยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะครับ แต่สำหรับช่วงหน้า นักประดิษฐ์ผู้ไม่ยอมแพ้ยังมีอีกมากมาย อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับ
สมรภูมิไอเดีย สมรภูมิไอเดีย
สนับสนุนโดยองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ
มาแล้วค่ะ
ครับ
อีกหนึ่งทีมจากแดนอีสานอุบลราชธานี
อืม
อาจารย์เคยมาออกอากาศกับเราแล้วด้วย
ครับ
วันนี้เอาอะไรมาอาจารย์คะ
วันนี้เอาเครื่องสไลด์แผ่นกล้วยฉาบมาครับ
ทำไมถึงเป็นกล้วยฉาบทำไมต้องสไลด์กล้วยฉาบอาจารย์
อืม
เนื่องจากว่าอุบลราชธานีเนี่ยโดยเฉพาะแหล่งท่องเที่ยวเนี่ยเขาจะวางกล้วยฉาบเนี่ยคือทำกล้วยฉาบขายเยอะมาก
อ
เป็นเหมือนอาหารที่
นะฮะ
ืม
เป็นขึ้นชื่อ
ครับ
ของอุบล
ครับ
ครับ
อืม
แต่มีปัญหาคือสไลด์ด้วยมือมันนาน
มันอันตรายครับ
อ๋อมันอันตราย
ครับ
เป็นการกลับมาครั้งที่ 2 ของอาจารย์แล้วนะครับ ซึ่งคราวนี้พาน้องๆมาด้วยกับไอเดียเครื่องฝานกล้วยฉาบ โดยหลักการทำงานนั้นก็คือนำกล้วยใส่เข้าไปในเครื่อง จากนั้นปรับความหนาบางของแผ่นกล้วยตามที่ต้องการ และทำการออกแรงสไลด์กล้วยไปกลับผ่านใบมีด2คมเพื่อเฉือนกล้วยลงไปเรื่อยๆครับ
คณะกูรูของเราจะซื้อหรือไม่ซื้อครับอาจารย์ครับ
ซื้อ
อุปกรณ์ที่ดูไม่ยุ่งยากและเข้าใจได้ง่าย และน่าจะเฉือนกล้วยได้เร็วก็ขายผ่านกูรูของเราไปอีกทีมแล้วล่ะครับ และทีมต่อไปก็มากับไอเดียแสนเก๋แถมพับเก็บพกพาได้อีกด้วย กับไอเดียเพื่อครัวเรือนอย่างเตาพับได้ครับ
ส่วนเตาที่เราจะประดิษฐ์ขึ้นมานะครับ เป็นเตาถ่านที่สามารถพับได้ มีรูปร่างบางเบา ส่วนเคลื่อนย้ายได้ง่าย เพราะว่าเราสามารถพับมันเก็บได้ทำความสะอาดได้นะครับ
วัสดุเป็นอะไรครับ
เราจะทำจากสแตนเลสเนื่องจากว่าสแตนเลสเป็นวัตถุที่ทนความร้อนได้ ไม่บิดงอไม่ขึ้นสนิมนะครับ
ที่ว่าง่ายเนี่ยเก็บแล้วพับแล้วเรียบร้อยหน้าตาเหลือเป็นยังไงครับ
ทำความ เป็นแบนๆเลยครับ
เป็นแผ่นแบนๆเลย
ครับผมเหมือนกับเราพับโน้ตบุ๊กลงมาอย่างนี้เลยครับ
คนโบราณที่คิดเป็นเตาทรงกลมเนี่ยเขาคิดได้อย่างชาญฉลาดแล้ว เพราะว่าการไอ gradient หรือการลดลงของพลังงานเนี่ยมันถูกต้องตามลักษณะของการกระจายตัวพลังงานคำถามผมก็คือว่าทำไมต้องเป็นรูปสี่เหลี่ยม ทำไมเราคิดเป็นรูปสี่เหลี่ยมทำไมไม่เป็นหกเหลี่ยมที่มันใกล้เคียงกับทรงกลมมากกว่า
นี่แหละครับที่ต้องการให้ด็อกเตอร์บอกครับเพราะตอนนี้เราเป็น plan แต่ถ้าเราผ่านรอบนี้ไปให้พัฒนา เราจะทำทั้งกลมทั้งแบนแล้วเปรียบเทียบให้ดู
เรามาดูกันนะครับ ซื้อหรือไม่ซื้อครับ
2 ใน 3 ถึงจะผ่าน ซื้อ
ซื้อครับ ซื้อทั้ง3คนด้วย
ผมมีคอมเมนต์ คือที่ซื้อเนี่ยก็เพราะว่าโอเคให้คะแนนเพียงแต่ว่าคิดถึงเรื่อง mobility การพกพาแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าจะพูดถึงเรื่องเตาเนี่ย เตาเราพูดถึงเรื่องอะไรคือการใช้ความร้อน เพราะฉะนั้นจริงๆมันต้องขึ้นต้นด้วยการบอกว่าจะประหยัดอย่างไร และรูปทรงเลขาคณิตเนี่ยได้ประโยชน์จากการพับแล้วเพื่อการเดินทางเพื่อการเคลื่อนที่ได้ง่ายเนี่ยจะต้องบอกว่าประสิทธิภาพมันดีกว่าของเดิมอย่างไร แต่ในแง่ของฟิสิกส์เนี่ยผมคิดว่าถ้าเข้ามารอบต่อไปอาจจะต้อง ใส่ความ
เข้มข้นมากกว่านี้นะครับ
ผ่านเข้ารอบไปได้แบบนี้กลับมาครั้งหน้าต้องเตรียมตัวใหม่มากขึ้นอีกแล้วล่ะครับสำหรับเตาถ่านพับได้ และทีมต่อไปก็มากับไอเดียน่ารักน่ารักอย่างที่เห็นนี่แหละครับ
โดยลักษณะของอุปกรณ์รับประทานอาหาร 3 in 1 นะคะ เราได้มีการออกแบบให้มีรูปทรงคล้ายกับ ลูกแม็กนะคะ คือว่าทั้งด้ามช้อนและด้ามส้อมนะคะ เราจะทำเป็นรูปแบบของลูกแม็กค่ะ โดยช่องว่างนะคะ เราจะนำตะเกียบนะคะ ใส่ไว้ตรงนั้นนะคะ และเราจะนำ ด้ามส้อมมาประกบกันนะคะ เราก็จะได้อุปกรณ์รับประทานอาหาร 3 in 1 1 ชุดค่ะ
ใช้เสร็จแล้วทิ้งไปทิ้งทุกครั้งใช่ไหม
ไม่ทิ้งค่ะ ไม่ทิ้งค่ะ เพราะว่าเราทำมาจากไม้นะคะ
เป็นไม้เหรอลูก
อ๋อแล้วกับเป็นไม้เหรอเป็นไม้มันก็เป็นเชื้อราดิ
ไม่ค่ะ จะมีการรักษาโดยใช้เสร็จแล้วค่ะ ก็ล้างด้วยน้ำยาล้างจานค่ะปกติ แต่จะใช้เป็นฟองน้ำในการล้างแล้วก็เช็ดแล้วก็ตากให้แห้งค่ะ แล้วก็ควรใช้น้ำมันนะคะในการเช็ดไม้
น้องต้องการทำเพราะว่าน้องใจร้อนมากคือ ประหยัดเวลา
ขี้เกียจเดินไปหยิบ
ถูกป่ะแต่สุดท้ายแล้วไอ้ตะเกียบกับ
หยิบช้อนแล้วเป็นส้อมอะไร
ขณะเดียวกันน้องต้องเสียเวลาในการลงน้ำมันดูแลรักษาไม้
ต้องประกอบอีกประกอบมันอีก
กูรูของเราตั้งคำถามโหดจริงๆ แบบนี้จะซื้อหรือไม่ซื้อกันล่ะครับ
จะซื้อหรือไม่ซื้อครับ ยังไม่ซื้อ
น้องๆทีมนี้อาจจะยังเตรียมตัวสำหรับการ present มาไม่ดีพอ จึงไม่สามารถผ่านรอบนี้ไปได้ แต่ก็มีหลาย ๆ ทีมที่มากับการ present อย่างมั่นใจเหมือนทีมนี้ กระเช้าผักสวนครัว
คือเราชอบต้นอะไรซื้อมาใส่ได้เลย ไม่ต้องเปลี่ยนดิน ไม่ต้องเปลี่ยนกระถาง ไม่ต้องรดน้ำชอบอะไรซื้อมาใส่ได้เลย ต้นไม้โตไวอย่างน่าอัศจรรย์ครับ หลักการคือ ดูดดึงระเหิดระเหยความชื้นครับผม เป็นระบบปิดไม่มีน้ำทิ้ง ไม่มีน้ำเสีย คือจะมีตัวปรับน้ำเวลาเกณฑ์เกิน เป็นระบบปิดก็คืออย่างตัวหนึ่งอ่ะเรามีหัวปรับสมดุลอันนึงนะครับพ่วงได้ถึง 4 ต้น อันนี้เป็นตัว ถ้าเกิดเป็นตัวธรรมดาไม่มีตัวจ่ายน้ำอันนี้เป็นแก้มลิงอยู่ได้ถึงรดน้ำครั้งหนึ่งอยู่ได้ถึง 5-7 วัน
ทำไมไม่กลับทางกันอ่ะทำไมมันดูดเมื่อในเมื่อท่อนั้นมันใกล้ต้นไม้เนี่ยมันดูดไปปั๊บนะอากาศมันน่าจะเข้าจากท่อที่ใกล้ เพราะว่า แรงเสียดทานทางด้านความดันมันน้อยกว่า แล้วก็ไอ้ท่อที่ไกลก็เป็นทางออกทำไมมันต้องเข้าทางท่อทางไกล
คือเพราะว่าหัวตัวนี้ปรับครับผม คือน้ำมันจะมาผ่านตัวนี้ เวลาเกินหรือทิ้งเสียจะมาผ่านตัวนี้ แล้วก็ถ้าเกิดมีกระเช้านี้ติดครัวไว้คนละกระเช้านะครับ แทนตู้เย็นได้เลยมีผักสดกินวิตามินเต็มร้อยครับผม
คือมันจะเข้าออกทางไหนเนี่ยผมพยายามต้องการเช็คว่าน้องเขาเข้าใจหลักฟิสิกส์นะคือมันจะเป็นอย่างนั้นก็ได้เป็นไปได้นะก็ไม่มีปัญหาอะไร แล้วก็จุดเด่นที่สำคัญของกระถางนี้คือว่ามันไม่ คือระบบมัน flow อากาศด้านล่างด้วย
ใช่
ก็เลยทำให้ต้นไม้มันสมบูรณ์
ถ้าเกิดพี่ไปซื้อต้นไม้สำเร็จรูปมาพี่สามารถที่จะเพาะในนี้ได้ใช่ไหม
ได้ครับผมถือว่าโตไวกว่าปกติ3เท่าครับผม
สรรพคุณดีอย่างนี้ชักอยากจะเห็นสิ่งประดิษฐ์ตัวจริงแล้วล่ะครับแต่จะเห็นได้หรือเปล่าต้องขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของกูรูนะครับว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อ
กดค่ะ
present มั่นใจขนาดนี้ในที่สุดก็ผ่านเข้ารอบไปได้นะครับยินดีด้วยครับกับทีมกระเช้าพืชผักสวนครัวและทีมสุดท้ายของวันนี้พวกเขาเดินทางมาจากมหาสารคามกับไอเดียของคนยุคใหม่ที่จะมีข้าวสวยร้อนๆไว้ทานแบบด่วนจีกับไอเดียหม้อฟาวแซบ
ในการทำงานนั้นครับเราจะทำการใส่ข้าวสารทิ้งไว้ในถังในตัวเครื่องก่อนนะครับเมื่อเราสั่งงานจากสมาร์ทโฟน เสร็จแล้วครับ เครื่องก็จะทำการล้างข้าวครับพอล้างข้าวเสร็จปุ๊บข้าวก็จะไหลลงสู่หม้อหุงข้าวครับจากนั้นก็ ทำการหุงข้าวหม้อหุงข้าวก็จะทำการหุงข้าวครับ แล้ว พอสุกครับจะมี ระบบแจ้งเตือนไปยังมือถือของเราครับว่าข้าวสุกแล้ว
ทำไมไม่ไปเวฟข้าวกินก็ร้อนทำไมต้องทำเครื่องนี้เป็นคำถามของอาจารย์คือว่าถ้าผมหุงแล้วก็ผมอาจจะเก็บไว้ตู้เย็นนะผมจริงๆชีวิตประจำวันผมเป็นอย่างนี้นะฮะผมอยู่คนเดียวของผมเนี่ยผมก็หุงข้าวเหลือผมก็กิน3มื้อพอจะกินผมก็ตักเฉพาะที่ผมกินแล้วผมเวฟ7 วินาทีผมก็ได้กิน
สำหรับข้าวที่เราซื้อมานะครับ คือมันแตกต่างจากข้าวที่เรียกพ่อแม่ที่ให้มาจากทางบ้านครับ
คือมันมีความพิเศษแล้วก็มีคุณค่าทางจิตใจค่ะที่ได้กินข้าวจากที่พ่อแม่เตรียมให้ค่ะ
ผมช่วยตอบให้ในฐานะที่อาจารย์คุณเป็นลูกศิษย์ผมนะ คือจริงๆแล้วสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับเรื่อง IoT Internet of Things
ครับ
เพราะฉะนั้นอุปกรณ์ของคุณเนี่ยจะเป็นอุปกรณ์ต้นแบบในครัวเรือนในคอนโดมิเนียมที่จะอาศัย IoT เนี่ยต่อส่งข้อมูลขึ้น Big Data และต่อไปเนี่ยมันจะประสานกับข้อมูลอื่นเพราะฉะนั้นอันนี้เป็น element หนึ่งซึ่งตอนนี้เนี่ยถ้าเปรียบเทียบแล้วเนี่ยถ้าดูเป็นอุปกรณ์ต่ออุปกรณ์เนี่ยมันไม่ค่อยเร้าใจแต่เนื่องจากมันเป็น component สำคัญในการเป็นอยู่ของคนไทยที่ต้องกินข้าว
เรียกว่าดรชิดมองไปถึงระดับเทคโนโลยีออนไลน์ที่อุปกรณ์ต่างๆในบ้านของเราเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตแล้วซึ่งไอเดียของน้องๆเองก็ตอบโจทย์ข้อนี้ได้แต่ไม่รู้กูรูท่านอื่นจะคิดยังไงบ้างต้องมาฟังคำตัดสินกันแล้วล่ะครับ
จะซื้อหรือไม่ซื้อครับ
เลือกค่ะ เดี๋ยวนะมีคนเดียวที่แบบไม่คอมเมนต์ไม่ซื้อไม่อยากจะยุ่งกับทีมนี้ยังไงพี่ดุ๊ก
ก็เขา present แล้วผมไม่เข้าใจ ผมว่ามีปัญหาในเรื่องของการ present เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณผ่านแล้วเนี่ย ครั้งหน้าคุณ present แบบนี้ผมก็จะไม่ซื้ออีกนะ
ผ่านไปได้แบบเฉียดฉิวเลยนะครับสำหรับทีมหม้อฟ้าวแซบแต่ฟังจากคอมเมนต์ของพี่ดุ๊กแล้ว กลับมาคราวหน้าคงต้องปรับปรุงเรื่องของการนำเสนอหน่อยแล้วล่ะครับ ทีมหม้อฟ้าวแซบแต่ที่แน่ๆคือช่วงหน้าเตรียมแซบได้เลยไม่ต้องรอกับเชนธนา ในช่วงไอเดียแซบตอนนี้พักสักครู่ครับ
สมรภูมิไอเดีย สมรภูมิไอเดีย
พี่คนขับครับ เดี๋ยวช่วยแวะปั๊มให้ผมหน่อยนะครับ ปวด ห้องน้ำมาก
ได้ครับ
ยังไม่ถึงเลยเหรอพี่
โอ้รถติดเนี่ยพี่สงสัยอีกครึ่งชั่วโมงนะครับ
พี่จอดก่อนจอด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 ไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวผมขอยิงกระต่ายข้างทางแล้ว รถไหลพี่ไหลไปเลยนะ เดี๋ยวผมวิ่งตามไป ไม่ไหวแล้ว คุณผู้ชมเคยเจอปัญหาปวดปัสสาวะบนรถไหมครับ ยิ่งเวลารถติดๆเนี่ยนะอุ้ยขนลุกเลยนะฮะและยิ่งถ้าอยู่ในกรุงเทพนี่นะครับรถติดเป็นอันดับต้นๆของโลกเลยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะพาไปพบกับไอเดียแซบที่เรียกว่า WC Plus นะครับเป็นห้องน้ำที่ยกมาไว้ในรถเลยถ้ามันจะยกมาไว้ในรถยังไงนะครับตามผมมาเจอกับเจ้าของไอเดียแซบตรงนี้เลยดีกว่านะครับมาทางนี้เลยครับ เอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมอยู่กับเจ้าของไอเดียแซบแล้วนะครับพี่มิ้นสุทธินีสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมได้ข่าวมานะฮะว่าพี่มิ้นเนี่ยสามารถยกห้องน้ำไปไว้ในรถได้แล้วมันเป็นยังไงครับตื่นเต้นมาก
ใช่ เป็นแบบนี้เลยค่ะอยู่ในกล่องแบบนี้นะคะ
เดี๋ยวนี่คือห้องน้ำของพี่มิ้นแล้วเหรอครับ
ใช่ค่ะเป็นห้องน้ำในรถแบบพกพานะคะ
ไม่ผิดหรอกครับพี่เชน เพราะที่เห็นนี่คือ WC พัดห้องน้ำพกพาที่สามารถพกพาไปได้ทุกที่ สามารถใช้ได้กับทุกเพศ ทุกวัย ที่ออกแบบโดยคุณมิ้น ซึ่งประสบปัญหาต้องกลั้นปัสสาวะบนรถจนเป็นโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบถึง 2 ครั้งทำให้ต้องลุกขึ้นมาออกแบบนวัตกรรมแบบนี้ล่ะครับ
พอเปิด WC Plus มาเนี่ยนะครับก็จะมีอุปกรณ์ให้แล้วก็รวมถึงถุงพลาสติกแล้วก็ทิชชู่
ใช่ค่ะ
ทีนี้ผมงงเลยครับว่ามันมีขั้นตอนการใช้ยังไงครับพี่มิ้นช่วยอธิบายหน่อยครับ
ในแพ็กเกจนั้นจะประกอบไปด้วยเจลที่ช่วยให้ปัสสาวะจับตัวกันเป็นก้อนไม่หกออกนอกบรรจุภัณฑ์ด้านบรรจุภัณฑ์ผลิตจากพลาสติกธรรมชาติ จุได้ 1,000 มิลลิลิตร มีคุณสมบัติพิเศษ สามารถช่วยดับกลิ่นได้ แอลกอฮอล์ทำความสะอาด ถุงขยะสำหรับนำอุปกรณ์ที่ใช้แล้วไปทิ้ง รวมไปถึงผ้าคลุมสำหรับคุณผู้หญิงด้วยครับ
พี่มิ้นครับแล้วแบบนี้เนี่ยตัว WC Plus ของเราแตกต่างจากที่เมืองนอกเขามียังไงบ้างครับ
อ๋อ เริ่มจากตัวข้างบนเลยนะคะ ตัวนี้เราดีไซน์เป็นพิเศษที่จะออกแบบให้ผู้หญิงใช้ได้แบบสะดวกมากค่ะ
อ๋อนี่ก็คือเหมาะสำหรับผู้หญิงด้วย
ใช่ ผู้ชายก็ใช้ได้เด็กผู้สูงอายุใช้ได้หมดเลย ตัวถุงของเราเนี่ยรองรับแรงกระแทกได้เป็นอย่างดี
เห็นว่าได้รางวัลมาด้วยรางวัลอะไรครับ
รางวัล DEmark Award ปีนี้ค่ะ Design Excellence
โอ้เป็นการดีไซน์ด้วยเห็นไหมครับว่านอกจากไอเดียดีแล้ว ยังมีการดีไซน์ที่ดีอีกนะครับแล้วก็รวมถึง ทุกๆอย่างนี่มีโอ้มีเรื่องออร์แกนิก มีเรื่องคุณภาพทุกอย่าง perfect มากครับ
และกลยุทธ์ที่สำคัญในการพัฒนาสินค้าให้โดนใจผู้บริโภคของ WC พัดนั่นคือ การใช้งานที่ง่ายแต่แก้ปัญหาได้จริง การออกแบบสวยงามน่าใช้ และใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ เท่านี้ก็สามารถมัดใจลูกค้าได้แล้วล่ะครับ
เอาละครับก็สำหรับสัปดาห์นี้ก็หมดเวลาของผมแล้วนะครับ สัปดาห์หน้าจะพาไปพบกับไอเดียแซ่บที่ไหนอย่าลืมติดตามกันนะครับ วันนี้ผมและพี่มิ้นขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
เป็นอีกสัปดาห์ที่เข้มข้นจริง ๆ ครับ มีนักประดิษฐ์มากมายที่ไม่สามารถผ่านด่านกูรูของเราในรอบนี้ไปได้ และก็ขอแสดงความยินดีกับอีกหลาย ๆ ทีม ที่ประสบความสำเร็จในวันนี้ แต่ยังคงมีนักประดิษฐ์อีกหลายทีมที่จะผ่านเข้าไป battle กับพวกเขา จะเป็นยังไงนั้นต้องติดตามชมกันต่อสัปดาห์หน้าครับ
และโคแจมของเรานี้เป็น นวัตกรรมรูปแบบใหม่นะครับ
เพราะว่าคุณมาผิดทางว่ะ
ทำไมพี่ดุ๊กดับฝันกันอย่างนี้ล่ะครับพี่ก็ย่อหน่อยสิครับ
เปล่า พูดให้เห็นภาพ
แต่คราวนี้คำถามพี่คือว่าถ้าเป็นในครัวเรือนเพราะนี่คือสิ่งประดิษฐ์ติดครัวเรือน
ใช่กำลังจะ
คุณจะไปทำอะไร
นักศึกษาน่าจะลืมพูดไปจุดหนึ่ง ว่าข้อดีของอุปกรณ์เธอที่ดีกว่าส้อมเนี่ย ก็คือเธอได้เปรียบเชิงกล นะเหมือนกันผมซื้อไม่ได้นะ เพราะว่ามันเหมือนกันเนี่ยมันไม่มีสิ่งใหม่ เธอรู้ไหมว่าทำไมรัฐบาลกำลังจะไม่ส่งเสริมชีวมวล